ตึง ตึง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  มาครับจะมาเปิดกระเชื่อ Goblin Slayer สามร้อยอ่ะสามร้อย Ruby แหละ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงอะไรวะแพ้อะไรมาใหม่วะ โอ้ยคุณละ น่าเติมอยู่นะ <laughs> แต่ไม่น่าเติมอยู่มามาเปิดเลยดีกว่าเดี๋ยวลีลา เกียร์ไม่มีมาเปิดนี่แหละ ขอสักตัวหนึ่งอะสักตัวหนึ่งก็พอตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ครับ หาแค่นั้นตัวไหนก็ได้ ทำแม็กแน่นอนยกเว้นตัวธาตุไม้ อุ้ยเชี่ย อุ้ยแคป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 ไปเลย เชี่ยมาเฉยไอ้ เหี้ย เชี่ย มาจริง อุ้ยตัวอื่นเน่าหมดเลย เชี่ยมาจริงว่ะ <laughs> ตำแหน่งไหนวะเนี่ยธาตุน้ำเนี่ย โอ้ยเกียร์ไม่ได้ดีด้วยดิ อือหือ <laughs> เฮ้ย เนี่ย บ้าปะครับ โอ้ โอ้ตำแหน่งไหนวะเนี่ย ตำแหน่งนะ มันลง โน้แทนตัวนี้โอเครู้ละ อย่างแรกอะเกียร์ เออเออไม่มีกบไม่มีกบแดงนะถ้าจำไม่ผิด โอ้โหหายอีกสองสองตัว หายอีกตั้งสองตัวนะ อืม ไม่รีวิวแน่เลย <laughs> อุ้ย โอ้โหตัวนี้มาตั้งงั้น ตัวไหนก็ได้มาจริงเว้ย เออตอนตอนแรกอะ คิดว่าจะมาปั้นดุยยางขึ้นแบบตัวนี้มาก่อนทำไงดีวะเนี่ย หาเกียร์ใส่ไว้ก่อนเลย นี้เลนอยู่ประมาณพันสาม มันมีบัฟใช่ปะ รถแรกดูอยู่เลยวะ อ่ะดูดูดูอ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบัฟรถแรก ปึ๊บบัฟอะไร พลังโจมตีลดแรกได้สามสิบ สามสิบ เกียร์อะไรดีๆบ้างว่าไป โอ้โหลัคกี้ไม่รู้ว่าปั้นแม็กดีไหม ตัวชนป่วนตัวนี้ดีกว่านะ ไอ้ที่มันออกถ้าแบบ เอ้าถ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 ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ตัวพระเอกเว้ยถ้าได้ตัวนี้ผมปั้นแม็กแน่ๆเว้ย แต่ได้ตัวป่วนเว้ย ไอ้ เฮ้ย ไอ้ มันออกอ่ะ เออเฮ้ย เฮ้ย มาเดี๋ยว เอ่อสักวันเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะตัวขาดกี่ใบวะเนี่ย ขาดอีกหนึ่งใบแป๊บหนึ่งนะผมไปวิ่งแป๊บหนึ่งนะ ผมไปวิ่งแป๊บเดียวแล้วผมมา มาเปิดอีกรอบโอเคครับ มา มากลับมาละกลับมาละ เอ้ยดวงผมแม่งสมพงษ์กับพระเอกจริงด้วย โคโลโบนี่ก็สุ่มได้ เอเลน ชินจังสุ่มไม่ได้ <laughs> เอาชินจังผมสุ่มไม่ได้จริงดูนะผมเปิดสมุดอันนี้ดู ดูดิ ตัวนี้ผมยังไม่ได้เลยเว้ยดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะสเลเยอร์พลัง เออ ชึบ น้ำโอเค ผมอยากดูแบบอีนุยาชะ ฟุบฟุบฟุบ สี่พันสอง สี่พันสอง สามพัน อินุยาชะดีกว่าวะมันมีกระเด็นอันนี้แค่เปลี่ยนธาตุ แต่บัฟนี้ดี มา มาอีกห้าใบลุ้นลุ้นดีกว่าอยากได้ตัวอื่นนะ อยากได้ตัวอื่นครับอยากได้ตัวอื่น มา มา ไม่มาแน่เลยวะ ข้ามไปแล้วกัน โอ้โห โอ้โหโอ้โหตัวเกลือซะด้วย มาก็ก็น่าจะแค่นี้แหละครับก็เอ้ากดผิด น่าจะแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรละ อุ๊ยอะไรเข้าปากวะขอโทษครับ ขอบคุณที่มารับชมกันด้วยนะครับผม ว่าผมพูดคำหยาบคายอะไรออกไปขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ